สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Nattaya by นัตตี้แล้วก็ช่องชุติมาการ Channel นะคะ วันนี้จะพามาเดินตลาดตลาดนัดคลองถมที่นาแกนะคะ ว่าจะมีกับข้าวหรือว่าของกินเยอะหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราก็มาซื้อซูชิก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปซื้ออย่างอื่นนะคะ
เอาไปเลยเนาะ ร้อยเท่าครึ่งโล ร้อยห้าสิบตื้มไปเลย พ่อเลยเนาะร้อยเท่า ครับ ดีเองเลยนะครับผม ธรรมดามันสองร้อยร้อยเท่าหา ร้อยเท่า นี่ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บได้ดิมันเป็นไทยนา
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมีเมนูนะคะ ต้มเนื้อหรือว่าเครื่องในของวัวควายนะคะ ใช่ไหม เอามาเสิร์ฟนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็จะซื้อเนื้อต้มเปื่อยกลับไปกินที่บ้านนะคะ
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
ต้มแซ่บใช่ไหมคะ
จ้า
ต้มแซ่บนะคะ มันจะแซ่บตามที่คำ
ต้มแซ่บของคนไทยนาแก
ล่ำลือหรือเปล่านะคะ ดูนะคะ ว่าจะ เดี๋ยวเราจะไปกินตอนเย็นนะคะ จะได้รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยนะคะ
ขีดละสองห้านะคะ อันนี้เจ็ดสิบห้าเอาเบิดบ่อ่ะ ขั้นเอาเบิดที่ซื้อให้ กายกระยามันซื้อให้เจ็ดสิบห้าบาท
วันนี้ก็พามาเดินตลาดนัดนะคะ มาเลือกซื้ออาหารทะเลกันนะคะ มีกุ้ง มีหมึก มีหอย มีปูนะคะ ปูตัวใหญ่ใหญ่นะคะ แต่อย่าไปเข้าใกล้ปูนะคะ เดี๋ยวปูจะหนีบอีปีอีปีนะคะ หลังจากที่เลือกซื้อกับข้าวนะคะ กุ้งหมึกปูแล้วนะคะ เราก็จะไปทำการย่ำนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าตาของปูหนีบอีปิอีปินะคะ ใครที่อยากชิมก็ลองมาชิมดูนะคะ ว่าอีปิของปูจะอร่อยขนาดไหนก็เชิญที่บ้านนัตตี้กับบ้านของพี่การนะคะ ทุกคนลองมาดูรสชาติอร่อยๆของยำอีปิอีปิหรือว่าปูนะคะของเรานะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้นัตตี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ